สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ พระอรหันต์จี้กง พระจี้กง เป็นอรหันต์ในศาสนาพุทธนิกายมหายาน แต่เป็นพระอรหันต์ที่แปลกประหลาด จนผู้คนให้ฉายานามว่า พระบ้าหรือพระเพี้ยน เพราะเป็นพระที่รับประทานเนื้อสัตว์ ดื่มสุราเป็นประจำ สวมรองเท้าสานขาดขาด ถือใบลานที่เป็นรู ใส่เสื้อผ้าลุงลิ่ง มีหมวกเก่าๆใบเล็ก ไม่มีความสำรวม ผิดกับพระสงฆ์ทั่วไปโดยสิ้นเชิง พระจี้กง มีชีวิตอยู่ระหว่างพุทธศักราช 1691 ถึง 1752 ในสมัยราชวงศ์ซ่ง หรือก่อนสมัยสุโขทัย เดิมชื่อว่า หลี่ซินหยวน เกิดที่มณฑลเจ้อเจียง ในตระกูลของผู้มีอันจะกิน หลังจากบิดามารดาเสียชีวิต จี้กงก็ตัดสินใจละทางโลก ออกบวชที่วัดหลิงอินเมืองหางโจว โดยได้ฉายานามว่า เต้าจี้ หลังจากออกบวช และต่อมามีพฤติกรรมพิเรนผิดกับพระทั่วไป จนเป็นที่ติฉินนินทาของพระสงฆ์รูปอื่นๆ แต่พระอาจารย์กลับทราบดีว่า แม้ภายนอกจี้กงจะมีกิริยาไม่สำรวม ทั้งผิดศีล เล่นซุกซนกับเด็กๆ ดื่มสุรา บริโภคเนื้อสัตว์ ดังคำว่า ล่ำสุราไล่ธรรมะ ปัดเป่าพิบัติ ขจัดทุกภัย แต่พระจี้กงกลับเป็นบุคคลที่บรรลุธรรมแล้ว บางครั้งพระจี้กงก็แสร้งทำเป็นบ้า บางคราวก็ทำเป็นคนปกติ บางทีก็ทำตัวง่ายๆ แต่บางโอกาสก็ทำจริงๆ ยารักษาโรคสารพัดนึกก็ทำมาจากคาบไข่ของตัวท่านเอง บางเวลาท่านก็เป็นหมอทางเวทมนต์ที่ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง การกระทำหลายๆอย่างของจี้กง แม้จะดูเหมือนผิดศีลธรรม ผิดประเพณีดั้งเดิม แต่จุดมุ่งหมายและผลลัพธ์กลับเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเกิดคุณประโยชน์ พุทธศาสนานิกายมหายานเชื่อกันว่า จี้กงเป็นอรหันต์ที่จุติมาเกิดอีกครั้ง เพื่อสั่งสอนมนุษย์โลก ชาวบ้านหางโจวได้โยงเรื่องที่มาของยอดเขาบินที่วัดหลิงอิน เป็นนิทานพื้นเมืองของชาวหางโจว ที่เล่ากันว่าเดิมยอดเขาประหลาดดังกล่าว ตั้งอยู่ในบริเวณแถบตะวันตกเฉียงใต้ของมณฑลเสฉวน เช้าวันหนึ่ง เมื่อพระจี้กงมีญาณบอกล่วงหน้าว่า ราวเที่ยงวัน ยอดเขาดังกล่าวจะบินมาตกทับหมู่บ้านข้างวัดหลิงอิน จะทำให้มีผู้คนเสียชีวิตมากมาย พระจี้กงได้วิ่งเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อบอกถึงมหันตภัยดังกล่าวให้ชาวบ้านได้ทราบ เพื่อที่จะได้พากันอพยพไปยังที่ปลอดภัย เที่ยงวันจะมีภูเขาหล่นลงมาทับหมู่บ้าน ทุกคนรีบเก็บข้าวของเร็ว ไม่งั้นก็ไม่ทันแล้ว พระจี้กงก็ฮืดก็หอบตะโกนบอกชาวบ้านไปทั่ว แต่ชาวบ้านมองว่าจี้กงเป็นเพียงพระบ้ารูปหนึ่ง ที่กล่าวอะไรไร้สาระไปวันๆ ทุกคนจึงส่ายหัว พร้อมกับด่าทอว่า พระบ้าเอ๋ยจะหาเรื่องอะไรมาเล่นสนุกอีกล่ะ ภูเขาบินมีที่ไหนกันเล่า พอดีในวันนั้นมีการจัดงานมงคลสมรส มีเสียงของงานรื่นเริงดังขึ้นที่มุมหนึ่งของหมู่บ้าน เมื่อจี้กงเห็นว่าไม่มีใครยอมเชื่อสิ่งที่ตนเองกล่าวเตือน จึงตัดสินใจแอบเล็ดลอดเข้าไปในงาน แล้วอุ้มเจ้าสาวหนีออกจากงาน จี้กงอุ้มเจ้าสาวแล้ววิ่งอย่างว่องไวออกไปนอกหมู่บ้าน ขณะที่ชาวบ้านที่มาร่วมงาน ต่างก็วิ่งไล่จับ พร้อมกับตะโกนป่าวร้องให้ทุกคนช่วยกันคว้าตัว ผู้คนทั้งหมู่บ้านพากันวิ่งไล่ตามออกมาไกลกว่า10 ลี้ หรือราว5 กิโลเมตร จนกระทั่งเลยรัศมีของยอดภูเขามหันตภัย จี้กงจึงวางเจ้าสาวลง เพื่อหยิบพับใบลานขึ้นมาโบกคลายร้อน ก็บังเกิดเสียงดังลั่นสนั่นพสุธา ยอดเขาตกลงมาทับหมู่บ้านอย่างที่คาดไว้ ชาวบ้านที่วิ่งตามมา เมื่อหันกลับไปมองเห็นภูเขายักษ์หล่นมา ทับหมู่บ้านของตนเสียแบนราบ ก็ทราบว่าสิ่งที่จี้กงกล่าวเตือนนั้นเป็นความจริง ส่วนการที่จี้กงอุ้มเจ้าสาวหนีออกมาจากงานมงคลนั้น ก็เพื่อช่วยชีวิตชาวบ้านทั้งหลายนั่นเอง แต่เมื่อเห็นบ้านช่องทรัพย์สมบัติถูกทับแบนอยู่ใต้ภูเขา ชาวบ้านจำนวนไม่น้อยก็เกิดความเสียดายและเศร้าโศกเสียใจ ร้องไห้ ตีอกชกหัวกันเป็นพลวัน จี้กงจึงหันไปกล่าวกับชาวบ้านเหล่านั้นว่า ร้องไห้ไปทำไม พวกเจ้าที่ดินที่มัวแต่เสียดายสมบัติ ต่างก็ถูกทับจมอยู่ใต้ภูเขาไปแล้ว จากนี้ต่อไป ทุกคนก็กลับไปทำไร่ทำนาของตัวเอง ทำเท่าไหร่ได้เท่านั้น ชีวิตก็ยังมี จะกลัวสร้างเรือนใหม่ไม่ได้ไปใหญ่ ชาวบ้าน พอได้ยินก็สำนึกได้ว่า ท่ามกลางความทุกข์ก็ยังพอมีประกายแสงแห่งความสุข เรืองรองอยู่บ้าง ท่ามกลางความสูญเสียอย่างน้อยที่สุด พวกตนก็ยังรักษาชีวิตให้รอดอยู่ได้ เมื่อเห็นชาวบ้านพอจะคลายทุกข์ลงได้แล้ว จี้กงก็รั้งเหล่าชาวบ้านเอาไว้และกล่าวต่อว่าอย่าเพิ่งไปทุกคนฟังอาตมาก่อนยอดเขาก้อนนี้เดิมลอยไปลอยมาจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง หลังทับทลายหมู่บ้านของพวกเราแล้วก็อาจจะบินไปทับหมู่บ้านอื่น อาจทำให้คนเสียชีวิตอีกมากมาย อาตมาขอร้องให้พวกเราช่วยกันสลักพระอรหันต์500องค์ไว้บนภูเขาลูกนี้เพื่อที่จะทำให้ภูเขาลูกนี้ไม่บินไปสร้างอันตรายให้กับผู้อื่นอีก ชาวบ้านได้ยินดังนั้นจึงรีบกลับไปช่วยกันสลักพระอรหันต์500องค์ไว้บนยอดเขาบินกันคนละไม้คนละมือ นับจากนั้นยอดเขาดังกล่าวก็ไม่บินไปสร้างอันตรายให้ใครอีกและถูกเรียกขานกันต่อๆมาว่า ยอดเขาบินณวัดหลิงอิน เล่ากันว่าพระจี้กง มีอิทธิฤทธิ์กว้างขวางโปรดช่วยมวลมนุษย์มากมายโดยอาศัยวิธีการต่างๆเพื่อให้ชาวบ้านพ้นภัยจากผู้ที่ดูภายนอกเหมือนผู้มีบุญแต่ใจบาป จี้กงจะใช้วิธีเล่นงานจนคนชั่วเหล่านั้นให้รู้สึกสำนึกตัว สำหรับผู้ที่โหดร้ายทารุณจะถูกตอบโต้จนไม่สามารถจะอยู่ต่อไปได้ทำให้ประชาชนอยู่อย่างสงบสุข ดังนั้นประชาชนจึงสรรเสริญว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ ตลอดชีวิตของท่านได้ช่วยเหลือและอบรมชาวบ้านโดยวิธีต่างๆกันมาตลอด ทั้งๆที่ท่านมีแต่จีวรขาดๆรองเท้าขาดๆหนึ่งคู่ โดยไม่สนใจว่ามันจะเปื้อนโคลนหรือไม่ มือก็ถือพัดเล่มหนึ่งไม่กลัวทั้งที่ต่ำและที่สูง ศีรษะโล้นเท้าเปลือยเปล่าไม่หนาวไม่ร้อน ไม่ต้องบิณฑบาตเพราะไม่หิวไม่กระหาย พบใครก็เอาแต่ยิ้มเพื่อจะได้แผ่บุญ ไม่หลบสังคม พบเสียงทุกข์ก็เข้าช่วยเหลือท่านมีจิตเมตตาไม่ถือสา การปรากฏตนของท่านเอาแน่เอานอนไม่ได้ กิริยาล้วนเป็นปริศนาธรรม ธรรมะของท่านเป็นที่กล่าวขาน จนได้รับการยกย่องว่าเป็นพระอาจารย์ทางพระกรรมฐาน แม้ท่านจะละสังขารจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ธรรมะท่านยังมีประโยชน์ต่อมวลมนุษย์เสมอมา ดังนั้นจึงได้สมัญญาว่า เป็นพระพุทธที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง พระอรหันต์จี้กง ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ